นี่ครับ ลำต้นใหญ่มากนะครับ สูตรปุ๋ยของเรานะครับก็ ที่ใหญ่เนะ เป็นคนทำก็คือหมักปุ๋ย นะครับหมักปุ๋ย คือเอาปุ๋ยขี้งัว ดินก้ามปู ปุ๋ยขี้งัวนี่ก็ เอามาแช่น้ำก่อนครับแช่น้ำสัก2 วัน 3 วัน เพื่อกำจัดความร้อน นะครับในปุ๋ยนะครับเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่กระบะ นะครับใส่กระบะ เพื่อผสม ดินนะครับสูตรดิน ก็เป็นสูตรง่ายๆครับ ไม่มีสารเคมีเลยครับ นะครับ มาผสม คือ ปุ๋ยขี้งัวพูดถึงถาด กระบะปูนนะครับ ผสมกัน ก็พอผสมแล้วเราก็ใส่ไอ้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปด้วย สูตรอะไรของพี่ใหญ่เราเนอะนวิทย์เรานะฮะ อาจารย์วิทย์เรา นะครับ แล้วก็เอามาปลูกผสมปลูกครับ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็ เราเอามาปลูกแทน เมลอนครับเมลอนเรา ช่วงนี้ฝนตกเยอะอะไรเยอะครับ โรคเยอะก็เลยหันมาปลูก องุ่นดูครับเรามีโรงเรือนอยู่แล้วนะครับ ก็ต้อง apply เอาครับนี่ฮะความเจริญเติบโตของ องุ่นสายพันธุ์แบ็คโอปอ2 เดือนพอดีครับปลูกเมื่อวันที่12 สิงหาวันนี้วันที่13นะครับ13 สิงหา2 เดือนกับ1 วันวันนี้ครับ งามมากเลยครับนะฮะ ปลอดสารเคมีแน่นอนครับ เราใช้ปุ๋ยชีวภาพนะครับ อาจจะมีชีวพันธุ์ร่วมด้วยบ้างนะครับ เพื่อความปลอดภัยของคนบริโภคหรือพวกรับประทานนะรับประทานแล้วก็ความปลอดภัยของผู้ปลูกด้วยอะไรด้วยครับนะฮะ อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อ๋อ
เป็นตัวเจริญอาหารของ ปุ๋ยที่ดีที่สุดคือ เราเอาไปให้มัน จะได้ย่อยสลายอินทรีย์วัสดุได้เร็วขึ้นรากมันจะได้เดินระบบอินทรีย์
นี่คือ อินทรีย์สังเคราะห์แสง คือ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ขี้งัวที่เราหมักแล้วนะ2 คืน นี่ครับ มันจะหนักมากเลยครับนี่
เขาก็อมน้ำ
มันอมน้ำ
นี่ไง มันจะร่วนซุยเนี่ย
นี่ครับ อันนี้คือสูตรของเรานะเคล็ดลับแต่เรา
มันร่วนซุย
ไม่รับครับเราก็บอก กันหมด
บอก FC
บอกกับ FC เราเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ เคมีไม่เอาครับสวนเรานี่ จะไม่เอาเลยครับ เอาแบบนี้อย่างเดียวเลย
ตอนนี้ก็ต่อก็เป็น ดินปุ๋ย ใบข้าวปูอีกชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง